แม่จ๋า จันจะตั้งใจเรียน เอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาฝากแม่ให้ได้จ้ะ แม่จ๋า ลืมก่อน เดี๋ยวจันจะรีบกลับมาช่วยแม่ทำงานนะจ๊ะ จันไปก่อนนะจ๊ะแม่
ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้ารีบรีบรีบออกไปหาซื้อของขวัญให้เธอสักหน่อย เดินจนเหงื่อเริ่มไหล
กินข้าวได้แล้วหมดอยู่นั่นแหละ เธอชื่ออะไรเหรอ เราชื่อจันฉันชื่อมดอ่ะโอ้ยนี่เธอถามไหม กินข้าว ขอโทษ รีบกินก็ได้ แม็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
ทำอย่างนี้ไม่มากเกินไปเหรอ
แกขนของเนี่ยออกมาให้หมดทำไม
ลูกก็ยังคือทุกทุกสิ่งที่แม่ภูมิใจเรื่อยมา
หนูขอโทษ เราไม่เหลือใครอีกแล้ว เราไม่มีที่อยู่แล้วนะแม่
เมื่อคิดถึงครั้งใด ก็ยิ้มได้เสมอยิ้มพร้อม